เอาละฮะมาอยู่กับรหัสสินค้า
Chegou a hora, solta o som.
1283 ID นี้มีชุดกล้ามทอง skin rare 1283 ID นี้อยู่ที่ราคา 2,000 เท่าไหร่อะ 2,000 บาท 2,000 บาทถ้วน skin พื้นประมาณนี้ มีลูกซองควง ดีแท็ก น่าจะ 2,000 ถ้วน ใช่ไหมเนี่ย 1283 ราคา 2,000 บาท มีหมัด 2 แบบ หมัดครอบบ้ากับหมัดจริงจัง ไม่จริงโจ้ ไอซ์วอล8 แบบ คอลเลกชัน มีหมัด ประมาณนี้ มีเยอะอยู่ กระเป๋าสะพาย ถ้าดูไม่ทันให้กดหยุด stop เอาเด้อ ค่อยๆดูทีละวิ 2 วิ ร่มชูชีพ ตรา 4 แบบตัวละครมีอยู่ 17 ตัว
É hora.
ชุดก็ประมาณนี้ หัวทอง หัวดำ เอ้ย หัวขาว ชุดพี่ตูน 2 แบบ เผาปุ้นจินปะเนี่ย ไม่ใช่ ดากอน เอ็มเพลอร์ ซานต้า ชุดทอง ลายทอง ชุดเอซุส ชุดพี่ตูนสีขาว กางเกงประมาณนี้ หล่อๆเท่ๆ หล่อเท่หล่อเท่ ใน
I love
การแต่งตัวของชุดผู้หญิงมีชุดตำรวจหรือเปล่า สีทอง เขาซานต้าก็มีเหมือนกัน บูย่าก็มี รหัสนี้รหัสสินค้า 1283 เฮ้ย กล่องอะไรเนี่ย ไปเปิดเอาเองเด้อ ซื้อไปรหัสสินค้า 1283 ราคา 2,000 ถ้วน 2,000 บาทถ้วน สัตว์เลี้ยงประมาณนี้ บัตรไม่มี